สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูท่าเต้นที่มันเฟี้ยวที่สุดแล้วในเกม Free Fire ของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนจะเป็นท่าไหนเดี๋ยวพี่ก้าพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับนี่เลยนะครับผมทุกคนวงจักรโบยบินนะครับผมซึ่งท่าเต้นท่านี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นท่าเต้นที่เรากดในเกมแล้วเราสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับผมใช้ได้ขนาดเคลื่อนที่เห็นไหมผมทุกคนนี่ก็คือแบบเหมือนคุณลอยได้ไปเลยผมทุกคนเท่ปะล่ะนี่จะเป็นท่าแรกเลยนะที่แบบบินได้อย่างนี้เนี่ยเอาแล้วคนไทยบินได้มาแล้วครับผมทุกคนเราต้องเลือกท่านี้แล้วก็รางวัลพิเศษมันเนี่ยก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งก็คือท่าเต้นสยายปีกนะครับแต่ไม่เห็นมีปีกขึ้นมาเลยเจม เฟี้ยวอยู่อันเดียวอ่ะนี่เลือกเลยเลือกเลยโอเคสองอย่างนี้นะครับผมทุกคน มาแล้วครับผมเริ่มต้นที่5เพชรนะครับผมเฮ้ยแต่มันเท่จริงผมทุกคนดูดิดูดิเฟี้ยวจัดเลยอ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะครับผมทุกคนที่5เพชรครับ ฮะ อ๋อท่าเต้นเรามีอยู่แล้วด้วยได้ซ้ำ โอ้โหคือ มันควรจะดีใจไหมเนี่ย ดีใจก็ได้แต่มันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะในความคิดผมท่าเต้นนี้นะครับผมทุกคน โอ้โห ของทองน่าจะออกหลังเพื่อน นั่นกูว่าแล้ว คือง่ายๆอ่ะผมต้องหมดตู้อ่ะครับผมทุกคนถึงจะได้อู้ยอันนี้โคตรเฟี้ยววันนี้เท่จริงมันมีตอนพุ่งด้วยอะครับผมทุกคนดูดิโอ้โหจ้าบจัดโอเคได้มาแล้วครับผมกิจกรรมนี้พี่ก้าหมดไป 1,030 เพชรเอ้ยก็คุ้มอยู่นะถ้า 1,030 เพชรผมว่าหมดไม่เยอะกับท่าเต้นเฟี้ยวๆอย่างนี้นะครับผมทุกคนมันมีท่าเต้นอื่นด้วยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยถ้าถามผมนะผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเงินเหลือจริงๆนะเราก็ควรสุ่มแต่ถ้าเราแบบเงินเราน้อยเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับผมทุกคนคือมันเท่มันเอาไปอวดเพื่อนได้เฉยๆแค่นั้นนะครับผมดังนั้นมันอยู่ที่เราเลยว่าเราอยากได้หรือเปล่าเดี๋ยวก้าขอเอาอีกชุดหนึ่งไปด้วยนะครับผมมันเป็นเซตสีม่วงไงอยากให้เป็นสายฟ้าแนวสีม่วงเหมือนกันนะครับผม นี่ก็น่าจะหมดพอๆกันแหละผมคิดว่านะ เอาหมด เอาหมด ว้าชุดมาแล้วมันเป็นสายฟ้าด้วยไงผมก็เลยว่าเอามันไปด้วยครับผมเซตนี้ฮะ โอ้กระเป๋ามาครบเซตเลยนี่แหละครับถ้าเราสวมใส่ไปเลยนะครับผมทุกคนนี่แล้วจะได้ครบเซตของมันผมทุกคนขอดูดิขอดู
I didn't choose to lead.
ดิ เยดโด้เว้ยมันขยับได้ด้วยอะผมทุกคน
Leadership chose me.
ว้า
I didn't choose to lead.
เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมเพื่อนๆครับเอาแล้วครับวันนั้นตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับเดี๋ยวก้าลองใช้ท่าให้ทุกคนดูนี่
Leadership chose me.
นึกว่ากูขี่ยานอวกาศอะวิ่ง เอาไปซะแล้ว เฮ้ยมันกลายเป็นตัวผู้ชายเหรอเมื่อกี้อ๋อเกมพิก้าหลุดจะเข้ามาลืมเปลี่ยนตัวละครผมทุกคนไม่เป็นไรเอากระเป๋าสายฟ้าไปแทนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงฟ้าของบี้อีหนูอย่าทะลึ่งพี่ยิงขี้แตกหมดนะพี่บอกไว้ก่อน อุ้ยมันขึ้นป้อมไปแล้วผมทุกคนไปก่อนนะจ๊ะลูกจ๋า ผมว่านะเขาน่าจะมาเว้ยผมทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาปืนรอเลยผมทุกคนนะนี่การฟาร์มเราว้าแฮนนี่ถือปืนรออุ้ย ดูดวิ่งนิดนึงไม่ได้ฮะ ฟึบ อุ้ยฟาร์มาร์ปืนที่เราตามหา มาเปล่าวะ อันแน่เอ็งมาแล้วเหรอ หวานแต่ว่าเขาน่าจะมาเกิดวงฟ้าแหละกล้าคิดว่านะครับผม ยูฮู อ้าว อย่ามาเกิดแถวนี้นะเอ็งไปเกิดแถวอื่นซะคือพี่เตือนเองแล้วนะเว้ย ถ้าเองฝืนมาอีกพี่อาจต้องฆ่าเองนะ โอเคเราขออนุญาตฟาร์มสักครู่นะครับผมทุกคนนี่ไปลูกโอ้โห คือถ้ามันเจอเนินนิดนึงเนี่ยมันจะหลุดนะครับผมท่าเนี่ย มันต้องเป็นพื้นที่เรียบๆอ่ะเนี่ยแต่ผมตกใจว่าโดนยิงทุกทีเลยนะเวลาแบบเราโดนไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกแบบมันจะพุ่งอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันจะพุ่งเนี่ย ไปพี่ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ แต่เห็นมาแต่ไกลแล้วถ้าเห็นผมอะ ใจเย็นนะคนดูใจเย็นนะผมรู้คนดูอยากให้ผมไปยิงแล้วบ้านหลังนี้เหมือนจะมีหรือเปล่าวะ โอ้โหมันฟาร์มาร์ทนี่วะ อันเดิมก้าอันเมื่อกี้เลย ขอบ้านนี้อีกหลังหนึ่ง ไปพอละ แม็กลั่นไวไม่ต้องใช้แล้วกันผมทุกคนนะ แหม นี่พลิกโชว์พลิกโชว์เป็นไงล่ะเลยหมุนรถโชว์ดูโอ้โหของจริงดูเดอะฟาสมาเยอะเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงว่าไงวัยรุ่น จะเอากันเปล่า เอากันเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าแน่ อันแน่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  อันแน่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  เหมือนมึงกับกูเหงาสองคนอ่ะเอาดิว่างอ่ะพี่ก็ว่างทั้งวันอ่ะ ลงมาซ้ำสักหน่อยอ่ะ เหมือนจะมีคนมาแจมเหมือนจะมีคนมาแจม อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่อันแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ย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  อ้าวอ้าวโดนพี่ตายแล้วนะ ผมบอกพี่แล้วอย่าลงรถมา พี่จะห้าวกับผมไงโดนท่าเต้นใหม่ผมไปดิแอคใส่ดิ พี่น่าจะมีของนะผมว่า แต่ตอนเนี้ยผมเอารถผมไปด้วยดีกว่าถ้าผมเดินไปผมเสี่ยงว่ะพี่ เหมือนข้างล่างเขาจะมีตัวด้วยนะผมว่านะนี่เราขึ้นยานไว้กล้าขึ้นยานไว้ผิดอันไอ้กล้านี่สิ ขึ้นยานไว้ก่อนนะ ให้ประมาทครับ ดูคนด้านล่างนี่เราถือปืนไว้อยู่นะครับผมทุกคนมันก็จะช้าหน่อยนะครับผมเพราะเรา standby พร้อมยิงไง ไป มีตัวมามีตัวมา มีตัวมาแอคไปหนึ่งทีเก้าจูฮู
Triple kill.
มีอีกไหมมีอีกไหมรอก่อนครับดูลาดราวก่อนดูลาดราวก่อน เรามันขึ้นยานเรามันขึ้นยานมีตัวมีตัว ไปอีกหนึ่งครับ
Quadra kill.
รอก่อนอาจจะมีหลุดมาอีกเนี่ยมาสายเจอด่านลอยดิพวกเองอ่ะโหนสลิงโหนสลิงอย่างนี้ไปดิก้าเขาโหนสลิงก้าเจอด่านลอยอย่างเราอุ้ยเขากระโดดลงมาแล้วจังหวะนี้ เขาจะพุ่งกับเราเจอ ด่านลอยผมนะครับผมจู้ให้หนึ่ง step น้อง มีมาอีกไหมด่านลอยมีมาอีกไหม เจอด่านลอยดักขอบวงไอ้หนู ฮ่าฮ่าหวานเจี๊ยบพี่ดิดูดิเองมีแม็กลั่นหรือเปล่าโอ้โหหวานเจี๊ยบพี่หาอยู่ไอ้น้องแม็กลั่น ไปกันต่อ เท่จริงๆผมทุกคนนะบอกตรง ของดีหากันในขวัก แล้วด้านหน้ามีตัวยิงกัน3ไอ4ไอวอ อยู่หรือเปล่าน่าจะจบกันไปแล้วฮะ เรียบร้อยน้อง
Unstoppable.
จัดงานปิดงานให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปเจออีกทีในวง ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นหรอกเดี๋ยวพี่เต้นให้ทีนึงโทษฐานทำหน้าอาจารย์ มีตัวเปล่าแถวนี้ พี่พุ่งให้นี่เป็นไงโอ้โหนึกว่าสไปเดอร์แมนท่ามัน นั่นแน่มีทำท่าทำตาอีกพี่รู้ว่าพี่มันตึงไงน้อง แหวน แหวนแหวน จู้ ปล่อยพลังฟู เฮ้ยเหมือนจะมีตัวว่ะ กูเริ่มรำคาญมาแล้วตอนนี้ จะทำหน้าทำตาถึงไหนวะเนี่ย ไม่ต้องอึ้งหรอกอีหนูเรื่องธรรมดานางโกรธอีกมึงว่างนะเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่บนบ้านอยู่บนบ้านนะ นั่นมาแล้วหมุนเป็นลูกข่างโชว์มันเลย ยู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  ว่าไงพี่น้อง ว่าไงพี่น้องว่าไงพี่น้องว่าไงพี่น้อง จะวิ่งมาใส่เราเหรอวะ ว่าไงพี่น้องว่าไงพี่น้อง ว่าไงพี่น้องเติมยาก่อน ก่อนจะแอคเติมยาก่อนเหลือ2คน 1-1ครับจังหวะนี้ ขับรถมาแล้วขับรถมารถมาอุ้ยเขามีรถว่ะ มาเดี๋ยวหนู เองมันเก่งแค่มีรถแต่แหละน้องเอ้ย ไม่มีรถเองก็จบแล้วชีวิตเองอะ นี่เจอวิชาพี่ไปหน่อยน้อง จู้ฮู งงงง งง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 วย จังหวะนี้ดวลกัน ปัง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 วู้ฮู้เป็นไงล่ะโอ้ วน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 ท่ามันโคตรกวนตีนนะผมทุกคนเอาจริงอ่ะ โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างผมนะครับกับท่าใหม่นะครับผมปั่นถูกใจคนดูกันหรือเปล่านะผมแต่มันเหมือนดาวอังคารนะผมทุกคนท่านี้เอ้ยมันเหมือนจานดาวเทียมอ่ะผมทุกคน โอเคนี้ผมขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับผมเป็นแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ